ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร ตั้งอยู่เลขที่ 405 หมู่ 11 ตำบลหนองปริง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร บนเนื้อที่ 9 ไร่ 1 งาน 50 ตารางวา ปัจจุบันบริหารงานโดยผู้อำนวยการประภารติยาธานิตะ มีการนำองค์กรด้วยวิสัยทัศน์ คนพิการได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพด้วยวิถีพอเพียง โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ภายใต้ปรัชญา เปลี่ยนภาระให้เป็นพลัง เอกลักษณ์ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ใส่ใจเรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง อัตลักษณ์ ใส่ใจเรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงเพื่อรองรับการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการให้มีคุณภาพ มีมาตรฐานด้านโครงสร้างพื้นฐาน และมาตรฐานทางวิชาการ พัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการศึกษา บำบัด ฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กพิการทุกประเภท ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างพอเพียง พึ่งพาตนเองได้ มีบทบาทหน้าที่ในการจัดการศึกษา ตั้งแต่แรกเกิดหรือแรกพบความพิการ โดยใช้หลักสูตรสถานศึกษา การให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม Early Intervention EI โดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ครูนักศึกษาวิชาชีพ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันวางแผน ฟื้นฟูและส่งเสริมศักยภาพนักเรียน โดยเริ่มจากการประเมินความสามารถพื้นฐาน วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อนำมาจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร มีนักเรียนมารับบริการจำนวน 333 คน โดยแบ่งนักเรียนตามประเภทความพิการ 9 ประเภท ดังนี้ บกพร่องทางการเห็น 7 คน บกพร่องทางการได้ยิน 9 คน บกพร่องทางสติปัญญา 116 คน บกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ 68 คน บกพร่องทางการเรียนรู้ 3 คน บกพร่องทางการพูดและภาษา 2 คน บกพร่องทางพฤติกรรมหรืออารมณ์ 2 คน ออทิสติก 54 คน และพิการซ้อน 72 คน มีการพัฒนารูปแบบการจัดการศึกษาให้กับนักเรียนพิการในจังหวัดกำแพงเพชร ดังนี้ รูปแบบที่ 1 แบบไปกลับในศูนย์การศึกษาพิเศษ แบ่งเป็น 3 แผนกห้องเรียน ได้แก่ แผนกห้องเรียนบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา จัดการเรียนการสอนตามลำดับขั้นพัฒนาการ มีการใช้เทคนิคการสอนต่างๆ ที่มีความเหมาะสมกับนักเรียน เช่น เทคนิคการกระตุ้นเตือน Prompting เทคนิคการวิเคราะห์งาน Task Analysis หลัก 3R และยังมีการใช้ระบบกล่องงาน Workbox System มีแนวคิดมาจากการนำรูปภาพ หรือสัญลักษณ์เข้ามาแทนที่การสื่อสาร เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพผ่านการมอง Visual Strategy แผนกห้องเรียนบุคคลออทิสติก มีการจัดการเรียนการสอนภายใต้กรอบอ้างอิงทางกิจกรรมบำบัด การบูรณาการประสาทความรู้สึก Sensory Integration ผ่านการทำกิจกรรมที่มีขั้นตอน ส่งเสริมให้นักเรียนเคลื่อนไหวอย่างมีจุดมุ่งหมาย ลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ เพื่อให้ผู้เรียนมีความพร้อมต่อการเรียนรู้ และสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แผนกห้องเรียนบกพร่องทางด้านร่างกาย หรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ มีการจัดการศึกษาแบบบูรณาการ โดยการนำศาสตร์ความรู้ด้านต่างๆมาพัฒนา ฟื้นฟูนักเรียน โดยมีนักกายภาพบำบัด แพทย์แผนไทย เข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบกิจกรรม การเรียนการสอน และสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับนักเรียน เช่น การกระตุ้นพัฒนาการ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การฝึกการทรงตัว การใช้สมุนไพรไทย และยังมีการส่งเสริมการเตรียมความพร้อมทางวิชาการโดยได้จัดกิจกรรมประจำวันในศูนย์การศึกษาพิเศษ เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นพัฒนาการด้านต่างๆของผู้เรียน ประกอบด้วย 1. กิจกรรมไตรรงค์ส่งเสริมการเคารพชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 2. กิจกรรมเรียนยิม เป็นการฝึกบริหารสมองในยามเช้า เพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินกิจกรรมต่อไป 3. กิจกรรมนันทนาการ เป็นกิจกรรมที่หลากหลาย ส่งเสริมการเคลื่อนไหวและความเป็นไทยให้กับนักเรียน ประกอบด้วย กิจกรรมเกม การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การละเล่นของไทย และการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ 4. กิจกรรม 5 วัน 5 กิจกรรมหนูทำได้ ประกอบด้วย กิจกรรมดนตรีสุขสันต์ กิจกรรมงานประดิษฐ์ของหนู กิจกรรมหนูน้อยนักคิดวิทยาศาสตร์ กิจกรรมศิลปะสร้างสุข กิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ใส่ใจแหล่งเรียนรู้ 5. การจัดการเรียนการสอนตามแผนกห้องเรียน ในภาคบ่ายได้จัดกิจกรรมเสริมทักษะและเสริมประสบการณ์ เพื่อบำบัดฟื้นฟูส่งเสริมพัฒนาการของนักเรียนทุกด้านได้แก่ กิจกรรมอาชาบำบัด กิจกรรมทาราบำบัด กิจกรรมเกษตรชีววิถี กิจกรรมฝึกพูด กิจกรรมดนตรีบำบัด กิจกรรมกีฬาและการเคลื่อนไหว กิจกรรมแพทย์แผนไทย กิจกรรมทอผ้าซาโอริ กิจกรรมร้านกาแฟบ้านแสงตะวัน กิจกรรมคอมพิวเตอร์ กิจกรรมบูรณาการประสาทความรู้สึก Multi Sensory Room และกิจกรรมเทคนิคการกระตุ้นทางประสาทวิทยา Neurofeedback และยังมีแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญภายในศูนย์ คือ ห้องเรียนอารยเกษตร โคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง นอกจากนั้นยังมีการกระจายโอกาสการเข้ารับบริการของเด็กนักเรียนและผู้ปกครอง โดยศูนย์การศึกษาพิเศษได้จัดตั้งหน่วยบริการประจำอำเภอจำนวน 10 หน่วยบริการประกอบด้วย หน่วยบริการขานุวรรักษบุรี หน่วยบริการปางศิลาทอง หน่วยบริการคลองลาน หน่วยบริการบึงสามัคคี หน่วยบริการคลองขลุง หน่วยบริการทรายทองวัฒนา หน่วยบริการไทรงาม หน่วยบริการลานกระบือ หน่วยบริการพรานกระต่าย หน่วยบริการโกสัมพีนคร และอีกหนึ่งเขตพื้นที่การให้บริการอำเภอเมือง รูปแบบที่ 2 เด็กพิการตามบ้านที่มีลักษณะและระดับความพิการรุนแรงไม่สามารถเดินทางมารับบริการที่ศูนย์หรือที่หน่วยบริการได้ มีการจัดให้บริการตามโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู จัดการศึกษาที่หลากหลาย เหมาะสมกับบริบท ความต้องการจำเป็น ศักยภาพของผู้เรียน ผู้ปกครอง และสิ่งแวดล้อมของแต่ละครอบครัว รูปแบบที่ 3 การจัดการศึกษาเรียนรวม มีการจัดตั้งห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติกจำนวน 2 โรงเรียน และให้การส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาสำหรับผู้เรียนพิการที่สามารถเข้าไปเรียนในโรงเรียนปกติได้ รูปแบบที่ 4 พัฒนาการศึกษาแนว Education 4.0 ผ่านโครงการระบบสื่อสาระออนไลน์ มีการผลิตสื่อการศึกษาด้านคนพิการ โฮมโปรแกรม และระบบการค้นหานำทาง การลงพื้นที่เชิงรุก รูปแบบที่ 5 โครงการความร่วมมือ MOU ปีการศึกษา 2562 จัดโครงการความร่วมมือ MOU การสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนพิการ ระดับการศึกษาภาคบังคับ ในรูปแบบห้องเรียนสาขาจังหวัดกำแพงเพชร ปัจจุบันมีห้องเรียนสาขา โรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่ แผนกบกพร่องทางร่างกาย หรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ รูปแบบที่ 6 โครงการศูนย์การเรียนเด็กในโรงพยาบาล ดำเนินการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก ให้บริการทางด้านการศึกษาแก่เด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาล ณ โรงพยาบาลกำแพงเพชร แผนกกุมารเวชกรรม รูปแบบที่ 7 การจัดการเรียนการสอนวิถีใหม่ New Normal สร้างแพลตฟอร์ม เผยแพร่สื่อการเรียนการสอนออนไลน์และออฟไลน์ รูปแบบ Lesson at Home บทเรียนที่บ้านของลูก มีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์ผ่านการปฏิบัติในรูปแบบที่หลากหลาย จัดทำคลิปวิดีโอการสอน ผ่านการฝัง QR Code เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ปกครองฝึกย้อนหลัง โดยการนำนวัตกรรม SAP Special AR Passport จากครูสู่ห้องเรียน เปลี่ยนผ่านไปถึงบ้านและออนไลน์ ผลการจัดการศึกษาของสถานศึกษา การเข้ารับบริการฟื้นฟูสมรรถภาพของนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนสามารถช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน มีความพร้อมในการเรียนรู้ที่ดี และมีพัฒนาการที่สูงขึ้นอย่างรอบด้าน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาที่ใช้กระบวนการบริหารจัดการที่ชัดเจน โดยใช้หลัก SPICE Model S Situation Analysis การวิเคราะห์ P Plan วางแผน ใช้เทคนิค AIC ร่วมกับการวิเคราะห์ SWOT I Implementation ดำเนินงาน ด้วยหลักการบริหาร 4M Man Material Money และ Management และ E Evaluation ประเมินผล และใช้วงจรคุณภาพ PDCA ยึดหลักการร่วมคิด ร่วมทำ ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัล ดังนี้ 1. รางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2564 ในระดับดีเด่น จากการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีมาตรฐาน 2. รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย 3 ปีติดต่อกัน เป็นสถานศึกษาต้นแบบในการสร้างจิตสำนึก และมุ่งสร้างวัฒนธรรม ความปลอดภัยให้เกิดขึ้นในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านการเผยแพร่ความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการการป้องกันด้านความปลอดภัย สุขภาวะอนามัย และสิ่งแวดล้อมการทำงาน ให้แก่นักเรียน ครู บุคลากรภายในสถานศึกษา 3. รางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว เป็นสถานศึกษาที่ยกระดับคุณธรรม จริยธรรม ต่อยอดให้ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรและนักเรียน มีจิตสำนึกที่ดี ปฏิบัติตนบนพื้นฐานคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษาที่ว่า วินัยดี มีความรับผิดชอบ อยู่อย่างพอเพียง 4. เป็นสถานศึกษาที่ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และการประกันคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ให้เป็นสถานศึกษาที่มีความโดดเด่น ในการประกันคุณภาพสถานศึกษาที่จะเกิดประโยชน์ มีแนวปฏิบัติที่ดี ในการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของประเทศ จากการดำเนินงานของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร มีการบริหารจัดการที่ชัดเจน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทำให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ